อยู่ในเอกสารของสถาบันสหสวรรษที่ ชื่อว่าปฏิญญากองทัพกบ เมื่อเราสามารถที่จะทวงสมบัติของประชาชนคืนให้กับประชาชนเราจะเห็นประเทศชาติเปลี่ยนแปลงคนไทยจะมั่งมีสีสุข และ เราได้ถ้าเราได้แก้ ปัญหาหลักๆ สี่ห้า อย่างของประเทศไทยได้แล้วอันนั้นก็ถือว่าเป็นการล้างบ้านล้างเมืองและหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะกลับคืนสู่การเลือกตั้งได้ดังเดิม คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วเราจะตั้งรัฐบาลประชาชนได้อย่างไร คำตอบก็คือท้ายสุดประชาชนต้องออกมาเรียกร้องด้วยตัวเองหมายความว่าประชาชนจำนวนมหาศาลคราคร่ำออกมาอย่างมืดฟ้ามัวดินลงบนท้องถนนอาจจะเป็นถนนราชดำเนินหรืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อที่จะเรียกร้องเพื่อที่จะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณและตั้งรัฐบาลประชาชนเพื่อมาทำการล้างบ้านล้างเมือง ในการนี้เรา ประมาณว่าจะต้องใช้คนประมาณ สองแสน คนเพื่อเป็นเพื่อแสดงพลังและทำการ สร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองให้เกิดขึ้น อันนี้แหละครับคือสิ่งที่สถาบันสหสวรรษเรียกร้องแล้วก็วิงวอนขอร้องจากพี่น้องประชาชน ที่รับชมรับฟัง ถ้าเราได้คนจำนวนนี้ วันใดเมื่อวันใดวันหนึ่งก็วันนั้นเราสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเราสามารถสร้างปรากฏการณ์ทางการเมืองเราสามารถสร้างปาฏิหาริย์ทางการเมืองเราสามารถพลิกโฉมประเทศไทยเราสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทย นั่นแหละครับ เราต้องการให้ พ่อแม่พี่น้องมารวมกัน สร้างเครือข่ายและนำคน สองแสน คนลงบนถนนราชดำเนิน เพื่อ ทำการเปลี่ยนบ้านแปลงเมืองเพื่อทำการล้างบ้านล้างเมืองและเขียนประวัติศาสตร์ หน้าใหม่ให้กับประเทศไทยพร้อมๆกันขอขอบพระคุณครับ
พี่น้องคนไทย ทุกคนย่อมรู้กันดี ว่าเมืองไทยเรานี้ของดีนั้นมีมากล้น แต่ทำไมคนไทยจึงยังยากจน ก็เพราะว่าเราโดนปล้น จากคนที่เราศรัทธา พ พี่น้องคนไทย ทุกคนจำไว้ให้ดีพวกโจรที่ปล้นเรานี้ คือพวกที่เราเลือกมา ให้เป็นตัวแทนยามคนแค้นช่วยแก้ปัญหา พวกมันกลับทำงามหน้า ดันมาเป็นโจรเสียเอง กลุ่มใจ จะทำอย่างไรกันดี เลิกแบ่งฝ่ายแบ่งสี เสียทีเถิดพี่น้องเอ๋ย มาร่วมจับมือสามัคคีรักกันเหมือนเคยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เราเป็นคนไทยเหมือนกัน สมบัติ ของเรานั้นมีมากมาย พี่ปู่ย่าตายายสร้างไว้ให้เราทุกคน แต่ทำไม ไปตกอยู่ในมือโจร เพียงไม่กี่คน และไม่กี่ตระกูล
และการจะล้างบางการเมืองไทยได้ ไม่สามารถยืมจมูกของนักการเมืองมาหายใจ ท้ายสุดจะต้องทำโดยลำแข้งของประชาชนเอง ล้างขั้วการเมืองทั้งทุนสามานและทุนโสมมล้างขั้วการเมืองทั้งทุนอำมาตย์และทุนอำมหิต พร้อมๆกัน วิธีนี้ <coughs> ไม่มีทางที่นักการเมืองจะทำให้เราท้ายสุด เราจะต้องยืนบนขาของเราเอง
มันคือศัตรูตัวจริงของเรา ปล้นเงินจากกระเป๋า ของเราพี่น้องเอ๋ย ต้องมาช่วยกัน จัดการพวกโจรนั้นเลย ทุกๆซองพี่น้องเอ๋ย ไม่ใช่แค่เพียงบางคน เสร็จ แล้วก็ทวงสมบัติเราคืน หลายล้านล้านหลายหมื่นกลับคืนสู่พวกเรา จะได้อยู่ดีพี่น้องทุกคนหายเศร้า รวมทั้งลูกหลานของเรา พวกเขาจะได้สบาย